อยู่โรงเรียนไทย ไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษคิดช้าแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเรื่องการ speaking ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ติวเข้มเรียนที่เวสต์มินสเตอร์สอบ IELTS ได้ เจ็ดจุดห้า ตั้งแต่ม .สี่ ครับ ดีใจสุดๆเลยครับ ตื้นตันเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อรัฐธีกำลังจะขึ้นม .ห้า แล้วก็มีแผนที่จะเอาคะแนน IELTS ไปยื่นพอร์ตเข้าแพทย์ครับ Entry requirement ขั้นต่ำอยู่ที่ หกจุดห้า ครับ แต่ตัวผมเองก็อยากให้ได้สูง หกจุดห้า ครับ ตอนนั้นผมไถ feed ไอ จี อยู่ แล้วผมเจอรุ่นพี่คนหนึ่งเขาได้ เจ็ดจุดห้า เพราะว่าเรียนกับ Westminster ผมว่าสำคัญมากครับ ตอนนี้ผมเองก็อยู่ม .สี่ ครับ ผมก็จะมีเวลาเยอะมากที่จะให้พัฒนาต่อไปครับ เรื่องการ speaking ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ เนื่องจากอยู่โรงเรียนไทย ไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษ แล้วพอต้องใช้จริงเนี่ยประโยคมันอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับ อาจารย์ผู้สอนเป็น native speaker สามารถไกด์เราได้ให้ speaking ก่อนทุกครั้งเพื่อเพิ่มความคุ้นชินกับการสอบเรา ไม่ต้องเขินนะครับ ถ้าเราพูดผิดตรงไหนเดี๋ยวเขาจะแก้ให้เอง ผมลงเรียนคอร์ส Advanced IELTS ที่ Westminster ครับ โดยคอร์สหลักๆ ก็คือจะเป็นการเก็บเกี่ยวเทคนิคในการทำข้อสอบก็คือ listening writing reading แล้วก็ speaking ครับ ให้เราลองทำข้อสอบดูก่อนขาดตกบกพร่องตรงไหนเขาก็จะแก้จุดบกพร่องนั้นให้ให้เราไปพัฒนาต่อครับ ของตัว reading ก็จะมีเป็น skimming and scanning ครับ ก็คือทำความเข้าใจ passage คร่าวๆก่อนที่เราจะลงลึกในเนื้อหาของคำตอบที่เราอยากได้ครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นการ speaking rephrase ประโยค ให้เรามี grammatical range กว้างขวางขึ้นทำให้เราได้คะแนนเยอะขึ้นครับ ตัวผมพัฒนา speaking มากที่สุดแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็คือผมแทบจะไม่ได้คุยกับ native speaker เลยครับ ผมมาเรียน Westminster เนี่ย ผมก็ได้คุยทุกคลาสเลยครับ ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ จากก่อนหน้านั้นที่ผมคิดช้าแล้วก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง กลายเป็นตอนนี้ผมสามารถสื่อสารได้อย่างสบายใจ ก่อนผมเรียนผมฟัง listening ไม่ค่อยเก่งครับ พอหลังเรียนผมทำ listening ได้เยอะขึ้นเยอะเลยครับ ตัวผมเองก็ใช้ study lab ค่อนข้างจะบ่อยเลยนะครับ ให้เราทำ listening กับ reading เป็นการฝึกไปในตัวครับ ผมได้ฝึกเรื่อง time management เยอะมากจากการทำ study lab ที่ Westminster ครับ IELTS เจ็ดจุดห้า เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมาก ดีใจสุดๆเลยครับ ตื้นตันเลยครับ ส่งอีเมลไปขอบคุณ teacher เลยครับ มีพี่ๆช่วยผมสมัครสอบแล้วแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ผมแค่จ่ายเงินรอสอบเลยครับ ผมแนะนำเป็นที่ Westminster เลยครับ เพราะว่าฝึก IELTS ที่สอบในที่เดียวกันเนี่ย Westminster เป็นที่ที่ตอบโจทย์มากๆเลยครับ ได้สัมผัสกับ native speaker ตัวจริงช่วยทำให้เราเก่งขึ้น